ข้ามเราไป คนไม่มีคู่
สวัสดีครับ อยู่กับผม วี เจ วิน StarClub ครับ วันนี้เนี่ยวินพาเพื่อนๆชาว StarClub นะครับไปอยู่ที่เบื้องหลังกองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง แต่ขออุบไว้ก่อนครับ พูดถึงสาวคนนี้ดีกว่าครับ ตั้งแต่จบจากบ้านเดอะสตาร์มาครับ สาวคนนี้เนี่ยมีความเป็น artist เป็นศิลปินน่ารักครับ วินก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมารักเขาแบบไม่ต้องแอบรักกันครับ กับนทเดอะสตาร์เจ็ดครับ ตามมาชมกันครับ
อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรัก อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่
วินอยู่กับเจ้าของมิวสิกวิดีโอเพลงรักแบบไม่ต้องแอบรักกับนทเดอะสตาร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงรักแบบไม่ต้องแอบรักเป็นตัวแรกรู้สึกไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ก็ดีใจมากที่ได้มาถ่ายทำกลางธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่อยู่ในสตูดิโอในกล่องสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยค่ะนุชชอบชอบอย่างนี้มากกว่าลุยดีค่ะ
เป็นคนที่มี feeling มาก ถ่ายทำอยู่ดีๆก็มีท่าเต้นขึ้นมา จนกลายเป็นท่าเต้นใน MV เลย
ใช่ค่ะก็พี่เขาให้คิดท่าเต้นค่ะเราก็เลยจับนู่นจับนี่แล้วก็คือเป็นคนชอบเต้นดิสโก้ก็เลยเอาท่าเต้นดิสโก้มาลองใส่ดู
ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าก็ต้องไปดูกันค่ะ
พร้อมจะลืมได้หมด และกับหนึ่งหน
ในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เนี่ยมีเพื่อนร่วมแก๊งเดอะสตาร์เจ็ดมาถึง
ใช่มาทั้งหมดเลยทุกคนเลยค่ะใช่ค่ะ
มามาเจ็ดคนเลยครับ มาเล่นเป็นอะไรครับ
เล่นเป็นเอ่อเป็นเพื่อนนุ่นมั้งคะ <laughs> เขาต้องแกล้งเป็นเพื่อนนุ่นหน่อยค่ะ
ใครทอดทิ้งมา อยากมีชะตา ที่ได้จะเจอเขา อู้อู้ใครบอกว่าเดียว มันก็
วินอยู่กับเพื่อนร่วมแก๊งของนทเดอะสตาร์ครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ นั่นก็คือเดอะสตาร์เจ็ดทั้ง เจ็ด คนนั่นเอง
Yeah.
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ มาร่วมแจมในมิวสิกวิดีโอเพลงรักแบบไม่ต้องแอบรักเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยสุดยอดครับ MV นี้ผมบอกว่าใครไม่ได้ดูนี่เสียดายครับจริง
โอ้ทำไมครับ
ๆครับ เพราะว่า
เพราะว่ามีตุมตามอยู่
<laughs> ไม่ใช่ คือบรรยากาศดีครับมันเป็นเป็นเป็น MV ที่บรรยากาศดีมาก แล้วก็คือเรามีโอกาสอยู่ถ่ายท่ามกลางธรรมชาติด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนดูครับ เพราะว่าแบบเป็นปาร์ตี้ที่สนุกมากสำหรับพวกเราทั้ง แปด คนด้วยนะครับ
ก็เหมือนที่ตุ้มตามพูดเลยครับว่าสนุก enjoy มา enjoy เหมือนว่าเรามาปาร์ตี้กับน้องๆเพื่อนๆนะครับมามาแบบว่าอีกในแง่มุมที่แบบบางทีอยู่ในบ้าน daily ไม่เห็นนะครับ ก็มาเหมือนว่า enjoy กับเพื่อนนะครับผม
ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ท้ายนี้ครับอยากให้โน้ตฝากผลงานหน่อยครับ
ก็ฝากผลงาน MV ชิ้นนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอัลบั้ม The Star เจ็ด นะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้วางแผงทั่วประเทศไทยแล้ว ก็อย่าลืมไปฟังแล้วก็ดาวน์โหลดกันด้วยนะคะ ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ
ตอนนี้หมดหน้าที่ของวินแล้วครับโน้ตครับ
งั้นเรากลับไปสนุกกันต่อในรายการ StarClub คลับสนุกของคนรักดาวเลยค่ะ
ไม่ต้องแอบคิดนั่งสบตา บอกรักได้ในทุกคืนวัน
และรูปนี้นะครับก็จะไปอยู่ใน Facebook slash Act Channel ครับ เข้าไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับยูฮู